หมากเขากลัวอาถรรพ์มากเพราะแอนเล่นกับพระเอกคนไหนเนี่ยมีลูกหมดเลย
งั้นอย่า ใช่แล้ววันนั้นก็
นี่คือคนต่อไป
อืม แล้วแต่เราก็ไม่กลัวหรอกเราเพราะว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรใช่ไหม
อันน่ะอันน่ะอันน่ะให้มันแน่เหอะ
แล้วรีบพูดกัน
แน่ อาถรรพ์แน่เธออะ พ่อลูกอ่อนแน่นอนเลย very soon กลัวปะ กลัวไหม
กลัวจริง แต่มีลูกก็ดีนะจะได้มั่นคง
ปีนี้อายุเท่าไหร่นะยี่สิบสองเหรอ
แต่ยังหาแฟนไม่ได้เลยอะ
เออยังไม่มีแฟนจริงเหรอ
จริง
จริงอ่ะ
จริง
อันนั้นนะอันนั้นหลอกตาเต่าไว้นะอันนั้นอันนั้นโถ่หลอกยาย เคนนะคะพี่ติ๊กก็ปีเตอร์ ต่อไปก็มาคลี
หาแฟนไม่ได้เลยไม่มีหรอก
แอะหมากค่ะ ถ้าเกิดว่าหมากจะต้องโดนอาถรรพ์ของแอนทองประสมเขาจริงๆแล้วล่ะก็ เอาเป็นว่าเจ๊ยอมสละตัวเองเป็นแม่ของลูกให้ก็ได้ค่ะคุณนะอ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 ัง
ถ้าอยากเป็นแฟนเธอ จะให้ทำยังไง ตัดผมทรงไหนเธอจะชอบเธอจะชอบเธอจะชอบอยากเป็นแฟนเธอ